สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมกำลังจะพาทุกคนไปที่วัดกำแพงนะครับ วันนี้ วันนั้นที่ผมมางาน พุทธาภิเษก เหรียญจอบ4นะครับ ของวัดกำแพงนะครับ ก็มี FC สอบถามมาเยอะนะครับว่า เหรียญจอบ4ถ้าเราไม่ได้จองจะมาเช่าบูชาที่วัดได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปชมนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มีหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนจองไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในวัดกำแพงนะครับ ว่าจะมีวัตถุมงคลที่รุ่นใหม่นะครับ ที่เขาปลูกเสกวันนั้น จะมีวางในวัดกำแพงหรือเปล่านะครับ ตามผมมานะครับ วันนี้เราถ่ายเลียวๆนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ไปชมด้วยกัน
สนับสนุนการเดินทางไปกับแม่ยุพินจิวเวลรี่ เครื่องประดับเงินแท้ สินค้างานจิวเวลรี่นำเสนอในรูปแบบ เครื่องประดับที่ฝังพลอยและโลหะที่ได้รับการพุทธาภิเษกจากทางวัด ที่ได้รับการเข้าร่วมพิธีต่างๆ พร้อมกันกับพระอาจารย์เกจิดัง สามารถติดต่อสอบถามแอดมินไลน์ ID 064 906 0212 เครื่องประดับที่ได้รับการพุทธาภิเษกเสริมพุทธคุณแด่ผู้สวมใส่ สินค้าฟรีออเดอร์ สิ่งดีๆสำหรับคุณ เพื่อตนเองและคนที่คุณรัก
ผมเข้ามาภายในวัดกำแพงแล้วทุกคน ตรงที่มณฑปของหลวงพ่อไปล่ก็ กำลัง บูรณะอยู่นะครับ แต่ก็เข้าไปกราบ หลวงปู่ได้นะครับนี่ วันนั้นผมมางานพุทธาภิเษกนะครับ ก็ในโบสถ์นี่แหละครับที่ ทำพิธีพุทธาภิเษกอ๋อในโบสถ์ตรงโน้นนะครับ ในโบสถ์ตรงโน้น นี่ตรงนี้ครับ ที่เขาพุทธาภิเษกวันนั้นนะครับ คนเต็มเลยนะครับ กระแสแรงมากครับ จอบสี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน มีมาวางหรือเปล่านะครับ โอ้นี่เดี๋ยวมาอ่านดู กำหนดรับพระเฉพาะมาจองที่วัดนะครับท่านที่จองเหรียญหลวงพ่อไปล่จอบสี่พระบูชาขนาดต่างๆมารับเองที่วัดกำแพงกำหนดการรับพระดังนี้ เวลารับพระ 8:30 ถึง 12 แล้วก็ 13 ถึง 16 นะครับ ก็คือมา 8 โมงถึงเที่ยงนะครับทุกคน แล้วก็ บ่ายโมงนะครับถึง 16 นาฬิกาเนี่ย ก็บ่าย 3นะครับ บ่ายโมงถึงบ่าย 3นะครับ นี่ เขาก็จะเขียนไว้นะครับว่าวันรับพระ ต้องเป็น ท่านที่จองพระตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 66 นะครับ รับพระตั้งแต่วันที่ 25 มีนาคม 67 จนถึงวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 68 นะครับสะดวกวันไหนก็มารับวันนั้นนะครับ นี่ครับ ก็จะมีกำหนดไว้นะครับ ใครที่จอง ก็มารับได้นะครับนี่ จะเขียนบอกนะครับ นี่ครับคือ วัตถุมงคลที่มีอยู่นะครับ
อาจารย์ชุบเนี่ยอดีตเจ้าวาด
เหมือนกันครับหลวงปู่ไปอาจารย์ชุบอาจารย์เพื่อน มหานันท์
ไฟไฟชุบแล้วก็มาเผื่อน
แล้วก็มหานันท์
แล้วไป
แล้วก็องค์ล่าสุด ครับ
เหรียญจอบสี่นี่มีวาง
ไม่มีแล้วครับปิดจองไปแล้วครับพี่
ไม่ อ๋อปิดจองเลยนะครับคือไม่มีวางที่วัดเลยใช่ไหมครับ
จะมีแค่งานประจำปีครับ
อ๋อจะมี
1-7 เมษา
1-7 เมษายนนะทุกคนจะเอาวัตถุมงคลจอบสี่มาให้บูชาใช่ไหมครับ
หรือไม่ก็ติดตามเพจ Facebook วัดกำแพง
อ๋อครับผมครับผม
จะมีบอกครับ
วันนี้ คนดูเยอะนะเนี่ย
โอ้นี่ก็มีแบบตั้งหน้ารถนะครับมันปู 499 นะครับ
ดีนะ
นี่เป็นรูปหล่อหลวง พ่อไปเหรอครับ
ครับปี 60ครับ
อ๋อครับ ปี 60 นะทุกคนนี่ที่มีอยู่นะครับตั้งหน้ารถ
ตั้งหน้ารถ
ส่วนรุ่น 4 ก็ต้องรอนะครับรอวันงาน ทางวัดก็จะให้เช่าบูชาแต่เหลือไม่เยอะหรอครับเหลือเยอะไหมเหลือเยอะไหมครับ
ก็เหลือตามโบชัวร์พี่แต่ว่าในงานประจำปีเนี่ยจะเอาออกมาให้บูชาไม่หมด
รุ่น 4 อ๋อ อ๋อ
จะมีจำกัด
วัน
มีจำกัดนะครับ
จำกัดเลย
จำกัดครับ
ประมาณเท่าไหร่ต่อวัน
ก็อย่างทองเหลืองทองแดง เอ้ยทองเหลือง500ใหญ่500เล็ก500
มันต้องมาตี 3นะ
ก็เดี๋ยวจะมีเวลาจำกัด
ต้องมาจ่ายบัตรคิวบัตรทำฟัน
ต้องรีบมานะครับต้องรีบมานะครับเพราะว่ากระแสแรงมากนะ
ผมเชื่อนะถ้าบอกกำหนด เพราะว่าถ้ากำหนด เพราะว่าคนมันอยากได้คนไม่ได้จองมันก็มีใช่ไหม
กระแสแรงมากนะหลวงพ่อไป รุ่นสี่ ถ้าใครยังไม่จองนะครับต้อง
แต่ต้องมาตี 3 จองคิวทำฟันเลยนะ
ถ้าใครยังไม่จองต้องรีบมานะครับวันงานนะครับ
จะสายมา
เฮียวันนี้มา เช่ากี่เหรียญ
ผมจะไปจอบสี่แค่นี้มันไม่มีแล้วก็
อ๋อไม่มีเฮียก็จะมาเอาจอบ้สี่นะครับ
ต องมาวันนี้แต่ว่าเขากำหนดแบบ ของเหลืองทองแดงเนี่ย
แล้วไม่ได้มาจองกับเขาเหรอ
ไม่ได้มา
วันที่พุทธาภิเษกผมก็มาถ่ายเนาะ
เห็นแล้วมาแต่ตอนเพิ่งเสร็จแล้วแต่ว่าผมไม่ได้มาจองตอนนั้นไม่รู้
ไม่มาจองกระแสแรงมากนะเนี่ย นี่ก็มีที่ ยังมีอยู่ในวัดนะครับก็มี เหมือนเดิมอยู่นะครับคือเนื้อทองทิพย์นี่ก็300นะครับแล้วก็ทองแดงมันปูนะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อไปก็ยังมีอยู่นะครับถ้าเป็น
ขอบคุณมากนะครับครับผม
รุ่นเก่าๆ เดี๋ยววันนี้ไม่เอาอะไรไปเหรอไม่เอาไปแล้วใช่ไหมอ๋อครับผม
เอาไปแล้วองค์นึง จะเอามาเจาะแค่นี้มัน
อ๋อจอบสี่ครับ
ไม่มีต้องรอในงานแต่ต้องเป็นระบบ
จอบสี่ อ๋อ
เอ๊ะแล้ววัดสิงห์นี้ป่ะนะ
สรุปแล้วนะทุกคนคือ รุ่นใหม่นะครับจอบสี่นะครับ ก็ไม่มีวางในวัดนะครับ ในตู้ก็ไม่มีนะทุกคน นอกจากว่าคนจองนะครับ มารับตามนี้นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกนะครับว่า วันงาน ก็จะมีให้ เช่าบูชาอยู่นะครับแต่จำนวนไม่มากนะครับ สำหรับเหรียญจอบสี่นะครับเหรียญรุ่นใหม่นะครับ วันงานก็ลองมาดูนะครับรู้สึกจะ วันที่1 เมษาถึง7หรือเปล่า ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ ไปติดตามเพจของทางวัดได้นะครับ วันนี้ก็ มา บอกข่าวให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ ก็ตามนั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอกล่าวสวัสดีครับ